เล็กกว่าเดิม ดังกว่าเดิม ดีกว่าเดิม และที่สำคัญมีตะแกรงให้เลือกตั้ง2สีนะคะ สวัสดีค่ะ แตงโมจากบริษัทเอี่ยมละออซาวเพอร์เทคจำกัดนะคะ AS Power Tech ค่ะ มาเจอกับแตงโมคนสวยคนนี้อีกแล้วนะคะ ซึ่งเราจะมานำเสนอตู้ใหม่ๆ สินค้าใหม่ของแบรนด์เราค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตรึงตรึงแตนแตนแตนนี่เลยค่ะ เป็นตู้ Column นะคะ ไซส์ mini heart mini ใจน่ารักกรุบกริบจิ้มลิ้มมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า AS 442 ค่ะ ย้ำนะคะว่า AS 442 นะคะ ไม่ใช่ AS 402 หรือว่า AS 404 นะคะ ปัจจุบันก่อนหน้านี้นะคะ เรามี Column รุ่นเล็กก็คือ 4 นิ้ว แต่เป็น 4 นิ้ว 4 ดอก ซึ่งเป็น Column AS 404 ณ ตอนนี้เราเปลี่ยนซีรีส์ใหม่ อย่างที่บอกว่าของเรายิ่งทำต้องยิ่งพัฒนาค่ะ ของเราซีรีส์ใหม่ก็คือเป็น AS 442 แล้วเสียงดังดีกว่า 404 อีก เนี่ยหนักใจมากๆว่า 404 ของฉันจะขายออกไหมนะคะ แต่ไม่เป็นไรของเราต้องพัฒนาต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ AS 442 เลขเบิ้ลจำให้ขึ้นใจค่ะทำด้วยไม้อัตราภูเขาสีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ขนาดความกว้างตรงนี้นะคะอยู่ที่ 12.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความลึกตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 16 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความสูงรวมขายางนะคะอยู่ที่ 47.5 เซนติเมตรค่ะ คือสวยมากแล้วก็ดีไซน์ก็คือโคละรุ่นกับ AS 404 นะคะ ลูกค้าอย่าจำผิดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นซีรีส์ใหม่ แต่ซีรีส์เก่าก่อนหน้านี้ก็ยังขายดีอยู่แล้วเสียงก็ดีด้วย แต่ว่าเรามีที่ดีกว่ามานำเสนอค่ะ ตัวนี้นะคะเสียบเสาได้อย่างที่เห็นเลย แล้วก็เป็นดอก 4 นิ้วขนาด 2 ดอก แล้วมีแหลมตรงกลาง 1 ดอกนะคะ 4 นิ้วตัวนี้ค่ะ เราใช้ 4 นิ้วนินดำเหมือนเดิมค่ะ ขายทุกคลิปตัวนี้นะคะ ขายยังตั้งแต่ดอก 200 กว่าบาท ณ ปัจจุบันขายดอกละ 290 บาท แม่เหล็กคือใหญ่มากๆนะคะ แล้ววอย1นิ้วเต็ม แม็กอยู่ที่ 80 วัตต์นะคะ ตัวนี้น่าใช้ ถ้าไม่ดีจริงไม่ขายมายาวนานขนาดนี้นะคะ ดอกตัวนี้ใส่ในตู้ตัวนี้ให้แล้วเรียบร้อย ส่วนแหลมค่ะ พระเอกสุดหล่อของเรานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นแหลมขนาด 4 นิ้วนะคะ แต่ที่สำคัญตัวได้เสียงแหลมเป็นแม่เหล็กนีโอ น่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้เราคิดค้นมาเพื่อตู้ตัวนี้โดยเฉพาะ ถามว่าทำไมยิ่งทำไซส์ยิ่งเล็ก แล้วทำไมไซส์เล็กทำไมต้องเสียงดี ปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยคนนิยมน้ำหนักเบา แล้วไซส์เล็กพกพาง่ายแล้วไม่เกะกะ และที่สำคัญราคาจับต้องได้แล้วคุณภาพต้องถึงด้วย แล้วที่สำคัญน้ำหนักตัวนี้หนูเอาไปชั่งกิโลมาแล้ว 4 กิโลเอง 4 โลร้อยไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คือ 4 โลจริงๆนะคะ 4 โลคือรวมเบ็ดเสร็จพร้อมใช้แบบนี้เลยค่ะ แล้วยังไม่พอค่ะ ตู้ตัวนี้ดีไซน์ตะแกรงมาใหม่แบบนี้ค่ะ เป็นตะแกรงแนวตั้งลายข้าวหลามตัดปิดฟิลเตอร์แบบ สวย เป็นมุมมองที่แปลกใหม่อีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นอีก ถ้าใครไม่ชอบสีดำฉันเบื่อ มีตะแกรงแบบใหม่เป็นสีเทาค่ะ ก็คือมีลูกเล่นค่ะ ถ้าใครอยากได้ตะแกรงสีดำสั่งเลย หรือตะแกรงสีเทาแตงโมก็ทำให้ได้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตู้เล็กก็จริง แต่เพจต้องเป็นเพจเหล็กค่ะ มันจะมาเพจสเปคคอนตัวถูกๆไม่ได้นะ มันต้องเป็นเพจเหล็กนะคะ ดูสวยงามนะคะ อยากทราบหรือยังคะว่าตู้เปล่าเราขายใบละเท่าไหร่ ตู้เปล่าไม้อัดตาภูเขาแบบนี้นะคะ ใบละ 1,090 บาทค่ะ ส่วนพร้อมใช้นะคะ ดอกนินดำแบบนี้เลย ปากแม่เหล็กนีโอแบบนี้เลย ราคาเต็มอยู่ที่ 2,830 บาทค่ะ แต่ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ หนูให้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ นึกว่าแบบทีวี Direct เสิร์ฟตรงถึงลูกค้านะคะ ลดไปเลย 230 บาท ขายเพียงใบละ 2,600 บาทถ้วนเท่านั้นเอง แล้วน้ำเสียง ต้องกลืนน้ำลาย ดีจริงไม่ติงนังไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า และบอกก่อนว่าเปิดแค่กลางใบเดียว ใบนี้แล้วก็เบรกแค่ใบหนึ่ง แต่เราเอามาโชว์เป็น 2x2 ให้ดูว่า มันสวยมากขนาดไหน ไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าค่ะ
It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She'll put on her makeup and brushes her long blonde Hair. And then she'll ask me, do I look alright? And I'd say yes, you look wonderful tonight. You go to a party and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she'll ask me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. And I feel wonderful 'cause I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you.
เป็นยังไงกันบ้างคะ เพลงที่เราเปิดนะคะ เป็นเพลงสากลนะคะ นุ่ม ใส แน่น ฟังเพราะ ฟุ้งฟิ้งที่สุดเลย และที่สำคัญแหลมไม่บาดหูนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าระยะที่เราอัดเนี่ย มันจะมีระยะหน้าระยะกลางแล้วก็ระยะหลัง ซึ่งระยะหลังที่กล้องตั้งอยู่เนี่ยประมาณ 20 เมตรนะคะ อันนี้คือกล้องมัน crop ไปหน่อยนะคะ แต่จริงๆ 20 เมตร แล้วมันไปไกลมากกว่านั้น ย้ำอีกทีว่ากลางตัวเนี้ย1ใบ เบสเพียงแค่1ใบเท่านั้นนะคะ ส่วนเครื่องปรุงที่เราใช้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมาย มีแค่ power ทั่วไป แต่เป็นแบรนด์ของ AS Power Tech นะ มีมิกเซอร์แล้วก็มีคอสองทางปกตินะคะเดี๋ยว pan มาให้ดูเลยนะคะ ก็คือไม่ได้สวยงามอะไรนะคะ แล้วก็มา อัด ตั้งโชว์ให้ลูกค้าดูเฉยๆนะคะ ก็คือเป็นเครื่องปรุงปกตินะคะ แต่ว่าคุณภาพก็คือตีตาแบรนด์ AS Power Tech ค่ะ ก็และที่สำคัญตู้ตัวนี้เสียงมันจะละเอียดแบบนี้ เพราะแบบนี้ปัจจัยที่สำคัญก็คือตัวเนี้ยเรามี network ค่ะ ถึงแม้ตู้ตัวเนี้ยจะหน้าค่อนข้างแคบ แต่ network เราดีไซน์มาให้เรียวยาวใส่ตู้ตัวนี้ได้ รับประกันได้เลยว่าเสียงที่ฟังจากโทรศัพท์เนี่ยมาฟังของจริงเนี่ยเกินจริงไป1,000,000%มากๆ เพราะว่า present มากๆ อยากขาย ตู้ตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้าง นอกจากเราเอาไปทำงานคาราโอเกะแบบชุด 2x2 แบบนี้ก็ได้ หรือไปตั้งเป็น point source เป็น PA ตามสถานที่ต่างๆนะคะ จะไปเสียบเสาขาติดผนังก็ได้ เสาสามขาก็ได้หรือว่าจะไปห้อยสลิงติดตามหอประชุมตามอะไรก็แล้วแต่เป็นลานอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะแล้วน้ำหนักแค่4กิโลใบเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายราคาแบบจับต้องได้หนูลดให้พิเศษไปเลย200กว่าบาทราคาเปิดตัวเพียงใบละ 2,600 บาทเท่านั้นเองค่ะก็ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะคะถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมโทรได้ที่เบอร์ 095 780 1556 ค่ะแล้วก็ Line ID @ASPowerTech นะคะก็แคป QR code หน้าจอนี้ได้เลยนะคะขอรูปเพิ่มเติมได้เลยรูปถ่ายจากสินค้าจริงไม่มีการแต่งแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจ Facebook ตู้ลำองเอี่ยมละออให้ด้วยนะคะตู้ตัวนี้บอกก่อนว่าคุม15อยู่ได้สบายมากๆ12ยังเปิดแค่ใบเดียวนะคะแล้วก็คือเบสตัวเนี้ยเป็นเบส12ก็ถ้าใครชอบชุดเล็กๆแบบนี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะยังไงแตงโมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย